สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมนึก Channel วันนี้เราจะมาติดตามคุณยายเลื่อนนะคะ คุณแม่เลื่อน ไปสับหน่อไม้เก็บไปขายกันเลยค่ะ ไปดูเลยป่านะคะ
หน่อไม้ยาวแล้วเนี่ย หน่อไม้ยาวแล้วเยอะ
นี่หน่อไม้ นี่จะแม่ หน่อไม้อะไรนะ หน่อไม้ลวก
หน่อไม้กิมจู
หน่อไม้กิมจูหน่อใหญ่อยู่นะ
หักไปขายน้ำห้วยมาแล้ว น้ำห้วยกำลังจะมาเนี่ย
ช่วงนี้ฝนตกเยอะน้ำเลยเยอะเลย หน่อใหญ่มาก
บ่ดกเนี่ยหน่อไม้นี่
เอาไปแกงนี่อร่อยเลยนะ
ต้มน้ำมันออกก็ต้มเหมือน
โอ้อันนี้หน่อแบบหน่อใหญ่หน่อยาว กลัวนะนี่ กลัวงูฉก
ทางเพิ่น หากินทางไผทางมันเพิ่นน่ะ ชอบอยู่พุ่น โอ้ยเบิ่งกอนี่ออกเยอะเนี่ยน้ำกอก็บ่ค่อยออก
เออ
พูดน่ะพูดน่ะท้ายกอเยอะ
เออ กอนี้เยอะ
ห้อยอย่างมาขวดของแม่วะ นี่มันจะปลูกแตงไทยบางอย่างเม็ดแตงไทย เขาให้เนี่ย จะเหลือไก่บ่ดุน มามันไม่สูบ เนี่ยก่อนนี่มันยังไม่ออกดุนมันออก มันเป็นชุดๆท่า ทุกที่ต้อง
นั่นดิกำลังโผล่
มันทั้งเปลือกนี่เป็นร้อยโลเนี่ยปอกได้ดอก30 โลเปลือกมันหนัก มันนี่พี่ปลูกแม่นเก้า พี่หมูเก้า
นี่ไงหน่อหนึ่ง
พันลงบานโต
เออดีแล้วช่วงหน้าฝน หน่อไม้ออกเยอะโอ้ยนี่กอนี้ออกเยอะมากเลยแม่
มันนี่มันถึงถึกฝนนี่มูนี่ก่อเก้า
เออ
ก่อเก้า
เต็มเลย
นู่นก่อไม้มันออกโดนแล้วมันเป็นพัก นี่ถึกฝนบางนั้นมันจะออกแล้วนะเริ่มออกแล้ว
มีคนมาลักมั่งไหมนี่
ยัง
เดี๋ยวเราจะไปดูคุณแม่เลื่อน
นี่สับ สับที่ก่อ
หักหน่อไม้นี่ไงแม่โอ้นี่นี่ตอใหญ่
เนี่ยนี่แหละ นอนใหญ่ๆ เอา
แม่ซับจังสี่เลยเตะ <laughs> วาง
ว้า
อุ้ย
มือ
เลยไปผุ่น
แก่ยาวจักหน่อย
แท็กซี่ต้องใส่เสียมบ่แม่บ่ต้องบ่
ไม่มีใส่เสียมหรอกก็เห็นยาวว่าที่วัดเห็นยาวเด้
เออทิ้งเลย
เห็นบ่น้อยให้บ่
เออหน่อใหญ่
ใช่เห็นอยู่ทั้งปีนั่น ก่อเก่ามันครั้งถือฝน
ไปสับปะรดขึ้น
มันแรงจัดเด้ก่อเก่านี่สิละ
นี่ก็ตัดไปบ้างแล้วนะคะ
โอ้ยทุกที่มันต้องหาถุงเป็นร้อยโลเขาแกะเราได้ดอก30 โล หน่อไม้ เปลือกมันหนา ก่อนนี้ก็ออกเลย มันกำลังถือฝนที่วันแรงนี่เลย ที่ปลูกก่อนเนี่ย
เนี่ยแม่
อันนั้นน้อย
น้อยไป
มันสั่น
เดี๋ยวหาหน่อใหญ่ๆกันนะ
วันนี้ก็ปล่อยให้นี้เป็นอันนั้น
สับไปขายนะคะเดี๋ยวจะต้องเอาไปต้มก่อน อ๋อกำลังขึ้นจ้ะ
แหนงนะคะ
อันนี้ต้มได้ปะ
ได้อันนี้แล้วแกมันใส่ถุง
อ๋ออันนี้ฟ้าไอ้นั่นน่ะ
หนาแรงถุงละ20หนานี่มันถูกเลย
นั่นน่ะ อันหนึ่ง
เอาได้แบบป่ายแฮะ
<laughs>
เอาแตะผลแรงมันไม่ค่อยออก
อุ้ย
ชอบออกเกาะไหม
ตัดออกเอาแต่
ตัด
อันที่ไม่แก่
เอาอันไม่แก่ไป
เอาอันอ่อนๆอันแก่ทิ้ง นี่ก็ออกกำลังออกแหนงนะ กำลังหน่อกำลังออกน้อยๆ
ออกแล้ว มันแรงกำลังถือฝน
ไม่ตัดไปเพราะว่ามัน
กำลังถือฝน
ยังกินไม่ได้ หน่อเล็กไปต้มไปก็ไม่เอานี่ไงแม่ เนี่ย
มันสั้น
สั้น
นี่เอาไว้นี่ป่ะ ไปเบิ่งทางคุณ ไปที่ใด
ได้ป่ะมาเขาถือให้ นี่กำลังยาวกำลังใหญ่เลย นี่ปลูกไง
นี่ปลูกใหม่ ออกวันนี้ก็ได้ละ
ออกยังแม่
ออกใหม่บัดนี้มาอีกนอนี่เอาได้แล้วมันหลายนอแล้ว ไม่ต้องสับแล้วนะ
นี่หน่อน้อยๆกำลังที่ออก
มันยาวถ้าตอนนั้นไม่ค่อยมีเนื้อนะไม่นี่
หน่อสิไปแกงกินได้นี่ นี่อันซี่ได้ล่ะ
ไม่ยาว
อ๋อต้องรอให้มันยาวก่อนนะคะ
แล้วมันยาว
ถึงจะตัดไปขายได้ แต่ถ้ากินนะกินได้ แต่ถ้าตัดไปขายต้องเอาแบบยาวๆ
<laughs> เอาคามาฝังยาวติด ในแท้งนอน
หน่อใหญ่ตัดไปแล้ว นี่ล่ะ แล้วอีกนานบ่แม่กว่ามันจะออกหน่อนานบ่
โอ้อีก
ประมาณอีกนานบ่
นี่แหละมือเดี๋ยววันอังคารวันพุธนี่ก็ได้นี่แหละ
อีกประมาณอาทิตย์นึง นี่อันนี้ได้ไป3กระสอบ3ถุง ใส่ หน่อใหญ่บ่
วันนี้วันท้ายที่จะตัวอีกก่อนนึงออกรอบเลย
นี่
ไม่ท่อเก่าดอกนี่มัน
หน่อใหญ่
มือนั้นตั้ง4 ถุงกว่านะมันยุบ หาถุงก็เป็น100 โลแล้วมันไม่ถึง
เดี๋ยวติดตามคลิปต้มเอาไปต้มนะคะจะเอาต้มไปขาย กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
มันไม่วางคุณทาน